สวัสดีครับตัวนี้ช่องมาเล็ก Channel นะครับ พามาชมรถเกี่ยว ของร้าน BP Tractor เช่นเคยนะครับ มินิเฮาเอา 70G พัดนะครับ ปี 64 มาเกี่ยวนะครับ มาเกี่ยวหน้าไผครับเกี่ยวหน้าของผมเอง มันเป็นเข่า33ครับแต่เข่าหมดเวลา นะครับถอกแต่ ถอกบ่หมดนะครับเขาเอิ้นว่าถอกบ่หมด นี่ครับ หญ้ากระไรครับหน้าท่าม หน้า3 ไร่ครับ นี่ฝั่งหนึ่งครับ นี่ฝั่งหนึ่ง นะครับมาเมืองกันว่าสิได้พ่ออุ่มบ่เนาะ นะครับเสียดายเขาครับก็เลยให้ เสียชัยมาเกี่ยวให้ ทีนี้พลครับกับ ช่างนัดนะครับสายดันนะครับ เขาเรียบร้อยครับ ครับได้เขาพ่ออุ่มบ่ ครับ 70G ขยายปากนะครับ 95นี่เขาบ่เนาะ หน้า3 ไร่เสือพ่ออุ่มบ่ครับ หน้าผมเองครับ เขาก็งามนะครับสูง ท่วมหัวแต่ว่ามันบ่ถอกนะครับ ไม่รู้สาเหตุเหมือนกันครับ เข่า33ครับปีนี้ เกี่ยวออกเพราะว่าสิได้เฮ็ดหน้าปีต่อครับ นะครับ 70G พัดนะครับ ปี64ของร้าน BP Tractor นะครับ สนใจอยาก ได้รถเกี่ยวกับ ที่ร้านมีบริการให้นะครับ ราคาย่อมเยานะครับ ราคาเสีย400,000ขึ้นนะครับ บ่แพงอย่างที่คิด นะครับ รถกระสอบก็มีนะครับ1 คัน 300,000น้อยๆ 350,000หรือ 360,000นี่แหละครับ ต้องโทรถามเสียชัยหรือโทรสอบถามอีกอะไรครับ 0851966344นะครับพี่น้อง นะครับฝนตกแล้วไม่ มยราบก็ขึ้นครับวันนี้เขาอยู่หน้าถ้ำ อำเภอชุมพลบุรีนะครับ มื้อนี้สั่นเลยเด้อครับเพราะว่าบ่ได้เอาไม้กันสั่นมา ครับรอบที่3ผ่านไป บ่ทันเห็นมีข้าวอยู่ครับมีแต่หญ้า แต่ฟางสวยมากครับ ฟางบอกย่างงาม นี่หยัง หนูน้อย กบ ห่านลง กบบอกอย่างไง ที่ข้าลงตม นะครับรอบ3นะครับ บ่เห็นหยังอยู่ครับ มีเข่าพ่อตอดปะเนาะ ยังไม่เห็นอะไรเลยครับ นี่ครับ สงสัยสิเกี่ยวฟางครับบ่ได้เกี่ยวเขา มาลุ้นกันครับว่า สิได้เข่าพ่อเครื่องอุ่มบ่ นี่ครับนา3 ไร่ ร่วมฟังผีน้ำนะครับ แล้วก็ร่วมฟังพุ่น นี่ครับวันนี้เรามากับ 70G พัดนะครับปี64ของร้าน BP Tractor นะครับ รถยุรานกับเหลือหลายคันอยู่ครับ สนจิตสนใจมาเมืองรถใดครับที่ข้างวัดป่าอำเภอชุมพลบุรีนะครับ หรือสิโทรสอบถามครับ 085-196-6344 นะครับ เสียชัยรับสายอยู่คือเก่า นะครับยินดีให้บริการ ส่งถึงที่นะครับ หาบ่ไก่บ่ไก่ค่ะคุยราคากันครับ มาเมืองรถใด อยู่อำเภอชุมพลบุรีของเฮา จังหวัดสุรินทร์นี่เองครับ พรุ่งนี้จะไปส่งรถนะครับอยู่ที่อำเภอ เคืองในว่าซั่นเป็นว่า จังหวัดอุบลราชธานี นะครับ นี่ครับซ้ำเกี่ยวหญ้าครับ บ่ได้เกี่ยวข้าว เกี่ยวออกครับเสียดาย มันพอมีข้าวแน่ นี่ครับข้าวลีบมันหลายครับ แต่เกี่ยวไปซื่อๆแหละครับ ไม่ได้หวังอะไรมากมาย นี่ครับพี่น้อง ข้าวหมดเวลาเพิ่นว่า อันนี้เป็นข้าว33นะครับ ผมก็งงอยู่ ปุ๋ยกับว่านน้ำเขาอยู่นะ น้ำก็สูบใส่ แต่ไม่รู้เป็นไง ข้าวลีบประสัน เอิ้นข้าว นี่ครับ บ่มีเลยครับนี่ ผมก็เกี่ยวไปสั่นแหละครับ เสียดายข้าว หามันมีแหน่ บ่แน่นะครับ นี่นะครับ รีบไปเลยครับนี่ แต่ก็เกี่ยวครับ ดูว่ามันจะได้เท่าไหร่ ได้เท่าไหร่เนาะ โอ้เฮ็ดนามันลำบาก ขายที่พ่อเฒ่าถิ่มบ่ครับนี่ <laughs> เว้าเล่นครับเว้าเล่น นี่ครับจะเฮ็ดนาปังต่อนะครับโอ้เฮ็ดนาปีต่อครับ ก็เลยเกี่ยวมันออกไปซะ โอ้ยรีบคักรีบเนี่ยครับ ฟางนี่พี่เคยก็จะไปให้งัวเลยครับ ให้แกเอาไปให้วัว ครับ มันแล้งน้ำแน่ล่ะครับผมว่า แล้งน้ำสูบน้ำใส่จนว่า เบิดหนอง 3-4 หนอง ก็คือเก่า สั่นเลยครับมื้อนี้บ่ได้เอาไม้กันสั่นมาพี่น้อง นี่ครับนี่เฮามา กับร้านรถเกี่ยว BP Tractor อำเภอสุพรรณบุรีนะครับ โดยเสี่ยชัยบริหารงานนะครับ โทรสอบถามได้ครับอยากสนใจอยากได้รถแบบไหน มีรถ 93 105 70นะครับ แล้วก็มีเครื่องอัดฟางนะครับ บริการพี่บริการน้องนะครับ บริการแบบไหนคือ ขายนะครับ ทั้งขายทั้งเกี่ยวให้พี่ให้น้องครับแถวนี้ นะครับคันนี้ก็ขายนะครับ นี่ครับ เที่ยงครับเที่ยงแน่ ปูนเขารีบหลายครับ ไม่ต้องห่วงครับ บ่าวเล็ก เกี่ยวเฮ็ดหยังมาสั่น ก็เลยว่าเกี่ยวไปสั่นนะครับมาสั่น เกี่ยวพอได้เล็กๆน้อยๆ ดีกว่าถิ่มซื่อๆครับ พี่น้อง นี่ครับเสร็จแล้ว หนึ่งหน้านะครับ บ้านมีพ่อเขา ว่ามีพ่อมีพ่อหน่อย นี่ครับ เขามันบ่ถอกครับพี่น้อง ปุ๋ยกับบ้าน ฉีดฮอด สารฮอด ไอ้ นั่นเฮ็ดให้มัน สมบูรณ์ก็บ่คือเก่าครับ เขา33เป็นหยังบุนี่ หมดเวลาเพิ่นว่า พี่ชายผมว่า พี่หมักว่าหมดเวลาครับพอสั่งใหม่ว่า ครับต่องานสองเลยครับ เอาบ่ไม่พ่อ ในนี่เลยครับ เขามันงามเกินครับ ผมว่า ผมก็บ่ฮู้กันครับบ่ค่อยเห็นหน้า ผู้เฒ่าเราว่าแม่นแล้วมึงบ่เคยเฮ็ดนา มันเป็นจังซี่ล่ะโอ้เฮ็ดอยู่นี่4เที่ยวเลยนะครับ ทุกปีได้เยอะครับปีนี้เฮ็ดปีที่4บ่ได้เลยนี่ ครับ เขาก็งามอยู่ครับเที่ยงรถเที่ยงมีอยู่ แต่ก็ บ่ได้ครับ ถอกบ่หมดครับ ห่วงหนึ่งประมาณ10กว่าเมตรนะครับ แต่ก็เกี่ยวเขาครับ รถเกี่ยวร้าน BP Tractor เสียชัยว่ายินดีให้บริการคือเก่า นะครับโอ้ยไงครับ คุณ มีแต่ บ่มีเข่าหรอกครับมีแต่ ไงค่ายเข่าออกมา คักแน่ครับพี่น้อง ที่นี่ ขาดทุนครับ นา 3 ไร่ สูบน้ำใส่ นะครับ เบิดหมื่นกว่าบาทนี่แหละ ขาดทุนครับ ซื้อข้าวกินก็คือว่าครับ ซื้อข้าวกินดีกว่า นี่ครับ ข้าวสูงเพียงรถครับ พู้นนะครับ ข้าว นี่นะครับ ได้พอเครื่องอุ้มเลยครับ นา 3 ไร่นะครับ ข้าวลีบหลายครับ นี่ครับ พู้นลีบไงออกครับ เกี่ยวฟางคือว่าล่ะครับ นี่ครับ ข้าว 33 ปีนี้ขาดทุนครับ ว่าลงทุนคำนวณแล้วก็อยู่ประมาณ 7-8 พันนะครับ ประมาณหมื่นกว่าบาท 7-8 พันพอดี สูบน้ำด้วย ถ้าซื้อข้าว 8,000 กินได้เบิดปีครับ ที่เขาว่าแหละ นี่ครับ ก็เสร็จภารกิจนะครับ นี่ครับ เสร็จภารกิจนะครับ ก็ได้พอเครื่องอุ้มครับ เกี่ยวเอาฟางครับ ข้าวมันลีบ นะครับ ฝากกดติดตามนะครับ กดสั่นกระดิ่งนะครับ ให้ช่องบ่าวเล็กชาแนลด้วยครับเด้อ ขอบคุณครับ